เหมือนกับเราอ่ะ ได้ เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
ผมทานไปรู้สึกจากกล่องหนึ่งกล่องที่สองประมาณสักหนึ่งซองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซองหนึ่งซองที่สอง
ค่ะ
รู้สึกอาการที่มันขัดขัดแล้วมันอาการตึงอ่ะ
ค่ะ
มันผ่อนคลายมันไม่ตึงเลย
ไอ้ค่าบวมค่าก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยที่แล้วมันดังมากไหม
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะตอนนี้คือ
มันน้อย
น้อย
ค่าบวมแล้วถ้านั่นจริงมันยุบเลยนะค่าตอนนั้นมันบวม
อ๋อค่ะเมื่อก่อนขาบวมมากตอนนี้คือยุบแล้ว
โอ้โหบวมมากนะ ยุบ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับ5ซองนี้
ใช่
คุ้มไหมคะ
พอได้สามซองนี้รู้สึกว่าคุ้มมากเลย
อือหือคิดว่าคุ้มมากเนาะโอเคค่ะ
จ้ะ ค่ะ ดีมากเลย
ค่ะ
ปวดตามตัวตาม <coughs> แขนตามขาไปหมดเลยจ้ะ
ปวดหัวเข่าแล้วก็ปวดตามข้อปวดทุกข้อข้อไหล่ข้อศอกข้อนิ้ว
ปวดเข่าปวดขา ชาที่ปลายเท้าจากที่เคยคิดว่าตัวเองจะพึ่งแต่คนอื่นเขาแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพึ่งแล้ว
และคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นลูกค้าจริงๆทั่วประเทศค่ะที่ทานดีบูนและเห็นผลลัพธ์สำหรับใครที่มีอาการปวดข้อปวดเข่ากระดูกทับเส้นชาล้าวลงขาโทรเข้ามาปรึกษาฝนก่อนได้นะคะฝนยินดีให้คำแนะนำค่ะโทรมาได้ที่เบอร์
เป็นทศวรรษ
085-154-2993 สวัสดีค่ะฝนดีบูนค่ะก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่วางใจให้ดีบูนดูแลสุขภาพปัญหาข้อเข่าเสื่อมการันตีจากยอดขายทั่วประเทศและยืนยันด้วยภาพนี้ค่ะ
เป็นทศวรรษ
และจะตอบข้อสงสัยหลายๆท่านนะคะที่สอบถามกันเข้ามาว่าดีบูนมีอย.ไหมสารสกัดทำมาจากอะไรทานแล้วมีผลข้างเคียงต่อร่างกายหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบค่ะดีบูนมีเลขที่ใบอนุญาตอย.ถูกต้องนะคะตรวจสอบได้ค่ะเลขที่อย.จะอยู่ที่ข้างกล่องนะคะ ส่วนผสมในดีบูนประกอบไปด้วยกระดูกอ่อนปลาฉลามเปลือกสนฝรั่งเศสคอลลาเจนจากปลาทะเลขมิ้นชันวิตามิน D3 สารสกัดเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มาจากธรรมชาติค่ะดังนั้นมั่นใจได้เลยนะคะว่าทานแล้วไม่มีผลข้างเคียงไม่มีสารสเตียรอยด์และที่สำคัญไม่มีตกค้างในร่างกายอย่างแน่นอนค่ะตอกย้ำความมั่นใจค่ะสินค้าปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าคนขายเองก็ทานเช่นกันค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแกะกล่องกันเลยนะคะเริ่มต้นที่แบบผงค่ะทุกท่านเชื่อมั่นได้เลยนะคะว่าสินค้าทานแล้วปลอดภัยแน่นอนค่ะมาเริ่มต้นแกะกล่องรีวิวกันเลยนะคะ นอกกล่องนะคะดีบูนนะคะจะซีลมาอย่างมิดชิดและด้านบนกล่องนี้จะมี QR code นี่เลยนะคะ QR code ตรงนี้ตรวจสอบได้ด้วยนะคะว่าซื้อจากตัวแทนท่านไหนสินค้าดีบูนของแท้ต้องมี QR code นะคะ ถ้าไม่มี QR code ตรงนี้มั่นใจได้เลยค่ะว่าของปลอมแน่นอน เราจะมาแกะกล่องกันเลยนะคะ ดีบูนนะคะแบบผงเนี่ยจะเข้มข้นมากๆชงดื่มวันละ1ซองเท่านั้นค่ะ นี่เลยนะคะ แกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยดีบูนแบบผง 1 กล่อง 5 ซอง แบบนี้เลย แล้วก็จะมาชงดื่มให้เห็นกันเลยนะคะว่าคนขายก็ทานจริงๆ เราจะมาชงดีบูนผงกันแล้วนะคะ รสชาติทานง่ายค่ะ ไม่ขมเนาะ ดีบูนแบบผงนะคะ สารสกัดเข้มข้นค่ะ ชงดื่มแค่วันละ 1 ซองเท่านั้นเนาะ ค่ะ ก็เป็นการยืนยันนะคะว่าฝนเป็นคนขายฝนก็ทานเองเหมือนกันค่ะ ทานง่ายค่ะ ไร้สารเคมี มั่นใจได้เลยค่ะ เรามาต่อกันที่ดีบูนแบบแคปซูลนะคะ สินค้าของแท้เหมือนเดิมค่ะ นอกกล่องเนาะ ก็จะซีลมาอย่างมิดชิด บนกล่องก็จะมี QR code เหมือนเดิมค่ะ QR code ก็ตรวจสอบได้ค่ะว่าซื้อจากตัวแทนท่านไหน ถ้าไม่มี QR code ตรงนี้มั่นใจเลยค่ะว่าของปลอมชัวร์ ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเลขที่อย.ส่วนผสม วันที่ผลิต บริโภคก่อน ครั้งที่ผลิต เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ ดีบูนแบบแคปซูลนะคะ การรับประทานสำหรับท่านที่มีอาการปวดมากๆเนี่ย จะแนะนำให้ทานวันละ 4 เม็ด เช้า 2 เย็น 2 สำหรับท่านที่มีอาการปวดไม่มากเนาะ ก็จะแนะนำให้ทานวันละ 2 เม็ดค่ะ หลังอาหารเช้า 1 เย็น 1 ค่ะ ใน 1 กล่องดีบูนแบบแคปซูลนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ดีบูนแบบนี้ ใน 1 กล่องดีบูนนะคะ จะมี 30 แคปซูล 1 แผงจะมี 10 แคปซูล เพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่าคนขายเองก็ทาน เดี๋ยวจะมาแกะกล่องทานให้เห็นจริงๆเลยค่ะ แบบแคปซูลนะคะ เม็ดก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ปลอดภัยมั่นใจแน่นอนค่ะ ตอนนี้ทุกท่านเชื่อมั่นแล้วใช่ไหมคะว่าสินค้าดีบูนปลอดภัยมั่นใจแน่นอนค่ะ ใครที่มีอาการข้อเข่าเสื่อม ปวดหลังกระดูกทับเส้น ชาเล้าลงขา ลุกนั่งยาก เดินขึ้นบันไดลำบาก ตอนนี้ดีบูนมีโปรโมชั่นพิเศษ ก่อนปรับขึ้นราคา โทรมาหาฝนได้ที่เบอร์ 085-154-2993 รออยู่นะคะ
ปวดเข่าค่ะ ปวดมันจะปวดมาเป็นระยะ แต่ช่วงตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวด มันก็เริ่มบวม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบทำยังไงดีเนาะ เขาก็แนะนำให้ไปผ่าก็ลูกชายก็บอกว่าไม่ผ่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ไปฉีดก็คิดดูก่อนประทับใจที่ว่า
ค่ะ
มันแบบ เขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้ว ก็อยากให้เขาหายเนาะเขาจะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอะ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ดีอ่ะ
ค่ะ
เหมือนกับเราอ่ะ เออได้ เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
ปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ
ที่จริงก็ปวดหลายที่แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อหัวเข่าเนาะค่ะ
ตรง แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
รู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3 ปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ครับ ทรมานมาก
และเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปตั้ง
ค่ะ
3-4 ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณ15 วัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ ก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ
จะเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูน
อืม ค่ะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่3
ค่ะ
ซองที่4เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่3ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะค่ะ
มันรู้ ใช่ ใช่ ก็เหลือปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองที่3กำลังกินอยู่ กล่องที่3ว่างั้น
ค่ะ
กินเหลืออยู่2 ซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โหผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัวดีบูนไปแล้วดีบูนผงไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
เคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเรา ลองขึ้นตึก สูงๆ4 ชั้น 5 ชั้นดูอ้าว
อือฮึ
ก็ดีนี่
เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะ
<laughs> ขึ้นได้สบาย
ขึ้นได้เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อค่ะตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได สบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะโอ้ค่ะ
ไม่ปวด เจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละ 5,000 6,000 8,000 อะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูน
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืมค่ะ
เจอดีบูนเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะ
ปวดข้อเข่าแล้วก็บวมขาบวมทั้งสองข้าง
ค่ะบวมทั้งสองข้างนะคะแล้วก็ ใช้ชีวิตแบบทรมานมากใช่ไหมคะตอนที่ปวดเนี่ย
โอ้ปวดข้อเข่าปวดบอกไม่ถูกแล้ว ปวดมันคล้ายๆมันเส้นเอ็น เสื่อมแบบเส้นเอ็นอักเสบอ่ะเดินแล้วมันดังกุบกับ
ค่ะ
แบบ
เดินได้ยิน
เดินมันข้ามัน แล้วมันเดินแบบเดินไม่ถนัดนะ
ค่ะเดินไม่ถนัดมีอาการปวดเนาะเวลาเดินแล้วก็เดินมีเสียงก๊อบแก๊บ
ครับเดินแล้วปวด ก็แก๊บด้วย
ก๊อบแก๊บนะคะแล้วก็เป็นมากี่ปีคะ
โอ้ประมาณสัก6-7 ปีแล้วครับ
6-7 ปีมาแล้วนะคะเคย
ที่เป็นจริงๆนี่2 ปี
2 ปีที่เป็นหนักมากๆ
หนักที่สุดแล้ว2 ปีใช่ยาอะไรก็กินมาทุกอย่างแล้วมัน ทีนี้ก็ลองดูมั้งอะแบบ
ค่ะ
ก็กินยาแบบ ว่านู่นดีนี่ดีก็กินมันก็กินไปมันก็ให้แบบแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เป็นแป๊บเดียวก็เป็นเงี้ย
ค่ะ ค่ะแต่ว่าหลังจากที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีบูนก็ได้สั่งมาทานเนาะแล้วหลังทานล่ะคะผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
ตั้งทานแล้วที่ข้าบวมมันก็ค่อยๆยุบค่อยๆยุบค่อยๆยุบ
ค่ะ
ไอ้ข้าที่ว่ามันเป็นหนักๆ2
อืม
ครั้งอีกครั้งหนึ่งครับแบบบรรเทาประทับใจเลย
ค่ะ
แบบมันไม่เหมือน กินอาหารเสริมตัวอื่นนะ
ค่ะ
ไอ้ดีบูนเนี้ยพอเรากินมันชง มันเป็นยังพง
ก็เรียกได้ว่าตัวนี้เวลาเราทานเข้าไปแล้วคือเปรียบเทียบว่าสุขภาพเราดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะ
แล้วก็ไอ้ค่าบวมค่าไอ้ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยทีแรกมันดังมากเลย
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะตอนนี้คือ
มันน้อย
น้อย
ค่าบวมแล้วถ้านั่งจริงมันยุบเลยนะค่าตอนนั้นมันบวม
อ๋อค่ะเมื่อก่อนขาบวมมากตอนนี้คือยุบแล้ว
โอ้โหบวมมากนะ ยุบ
วันนี้นะคะบุ๊กนะคะมีเคสลูกค้าที่เคยมีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ตัว ดีบูนนะคะตัวนี้เป็นชนิดผงนะคะทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะลูกค้าอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะก็วันนี้เสียงจากผู้ใช้จริงเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้เนาะและอาการปวดเข่าหายไปนะคะก่อนทานนะคะคุณพี่มีอาการปวดข้อปวดเข่าแบบเป็นแบบไหนบ้างคะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะ
ก็รู้สึกว่า มันต้องใช้ขาใช้อะไรเยอะ
ค่ะ
คือบางทีมันก็ปวดแล้วก็แสบร้าวตามเหมือนไม่ใช่ปวดกล้ามเนื้อธรรมดา
ค่ะ
แต่เป็นปวดเหมือนปวดแสบเหมือนปวดเข้าไปในกระดูก
อ๋อปวดแสบปวดร้อนนะคะก็เห็นบอกว่าเมื่อก่อนแบบงอเข่าไม่ได้ด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับมันตึงครับ
ค่ะ อ๋อมันตึงนะคะค่ะเป็นมานานหรือยังเอ่ย
ตึงมาก ประมาณปี60ครับ
ปี60ก็เป็นมานานเนาะค่ะแล้วได้ไปรักษาแบบทางเลือกตัวอื่นมาบ้างไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ครับคือด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรนะครับ
ไม่เนาะ อ๋อค่ะ
ก็เลยไม่ลองแต่ดู
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์แล้วก็ดูชื่อแล้วก็จดเบอร์โทรศัพท์ไว้จะโทรดีหรือไม่โทร
ค่ะ
ด้วยความที่มันพอทนได้ครับก็เลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่
แล้วคุณพี่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนทางช่องทางไหนคะ
ทางดูทางยูทูบครับ
ยูทูบเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วหลังจากที่ทานนะคะคุณพี่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามีอาการดีขึ้นยังไงคะ
ผมทานไปรู้สึกจากกล่องหนึ่งกล่องที่สองประมาณสักหนึ่งซองมั้งครับ
ค่ะ ค่ะ
ซองหนึ่งซองที่สอง
ค่ะ
รู้สึกอาการที่มันขัดๆแล้วมันอาการตึงอ่ะ
ค่ะ
มันผ่อนคลายมันไม่ตึงเลย
อ๋อค่ะ
คือปกติที่เคยโทษนะครับเข้าห้องน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เป็นห้องน้ำธรรมดาเนี่ยนั่งขาเดียวครับ ประมาณสักปีกว่า
อ๋อ อ๋อนั่งขาเดียวนะคะอ๋อ
ยืนใช่ครับ
เรียกได้ว่าทรมานมากๆ
แล้วทุกวันนี้ก็ใช้ได้สองขาแต่ก็ยังไม่กล้าลงเต็มที่แต่ก็รู้สึกดีขึ้น
อ๋อ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะทานเพียงแค่ไปแค่1กล่องกับอีกซองกว่าๆนะคะก็ผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเมื่อก่อนเคยปวดเสียวตอนนี้หายปวดแล้วเส้นที่เคยตึงนะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับผม เส้นที่เคยตึงไม่ตึงแล้วครับ
ถามความประทับใจอะค่ะว่าตอนนี้นะคะพี่สมพานประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจนะครับว่าที่ทานมาแล้วคือมัน ใช้ได้จริงแล้วก็หายจริงครับ
อืมค่ะตัวนี้ก็การันตีจากผู้ใช้จริงเลยเนาะค่ะ
ครับปกติผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอก <laughs> เพราะว่ามันเยอะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้
อ๋อแต่ตอนนี้มั่นใจมากเลยเนาะถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสัก10คะแนนพี่สมพานให้เท่าไหร่คะ
ใช่ครับ ก็เกิน10เลยครับ
โอ้โหมี10ให้เกิน 10เลยนะคะน่ารักมาก
ครับ